นี่เด็กหญิงตะวันหนังปันนี่นี่จนเนอะ
อ๋อ อ๋อใต้เลยกันนะ
แต่ว่ายกขึ้นนั้นว่าตายต้องยุ่งไอ้นี่
โอ้
ไม่ปักยุ่งแล้ว
เออนั่นเนาะ
อืมแต่จริงว่ามันเจ็บตายเลยนี่
โอ
ว่าไปเจอข้องตีตีลาดตองว่าตีลาดตาหูมัน
อืม
บอกแม่ข่าวว่าอย่าให้ฉันหนังเลยฉันก็ขอโทษแล้วให้กงโคงดีว่า
เออ
ยกขึ้นไม่ได้
โอ
เจ็บ้เจ็บน้ำตาเล็ดนี่เจ็บรองเลยนี่
อืม
แต่นี่ บายบายเดี๋ยวหนังมาแล้วชั่วโมงต้องชั่วโมงเดียวตานี่ ถ้าว่ายกขึ้นเข้าห้องน้ำมัน
อืม
ว่าว่ากลางคืนนั้นถ้าเมื่อเช็คก่อนเจ็บนี่ไม่บายบายบายเลยตาแจ้งแป๋วตื่นมาถึงก็บายบายเลยน้อยตา อัลลอฮ์หาย
เออ เออเ
หายนี่กินไม่มาทีอ่ะ
ตึนกระโดด
นั่นแหละเราบอกเราบอกลูกพี่ลูกน้องเราบอกร้อยหล่าว่าให้มันมันแคทอยู่
อืม
เออมันว่าตานั้นมันดีแล้วเนอะแต่ว่ามันว่ามันแคทหรือว่ามึงลองกินแร่ตะขวดนี่เดี๋ยวก็รู้พ้น
อืม เออ อืม
เพราะเรากินขวดไม่มัดที่เรารู้พ้นเลยล่ะ
อืม
เออ นี่จากแต่ว่าในพุ่งนี่มันจะแก่ตายนี่ค่อยตองมันนี่ นี่ไม่เดี๋ยวที่ผูกสี่ร้อย
อืม
มันแล้วเราบางคนเราว่านี่ลูกยังชัวนี่จริงๆมันใช้แรงลึงมันนี่
อืม
นี่แต่จริงว่าจะตายนี่กลางชายนี่
เออเอาแบบนี้นะ
อืมนี่ให้เดี๋ยว ให้
อืม
จากว่าเขานั้นอาการนักว่าเพื่อน
โอ้
นั่นแหละเราบอกมันว่านี่เลยอย่างนี้มันกันนั่นแหละมันกระทั่งเลยแต่ว่ามันไหวเข้าบ้านเฉยๆเนี่ยมันกันโอนเบียร์มาให้แล้ว
อืม อืม
อืมนั่นเลยเรื่องมันนะ พอเรายังชัวเราก็บอกต่อเลยทุกชวนนะเพื่อนได้ให้ด้วยได้เอาบุญ
ใช่ใช่ มันเลย
มันใจพี่ตายแล้วนุ่งมันว่า
เออ
เราว่าขวดเดียวนี่มึงเราเรื่องวันนี้เรากินไม่ถึงขวดตี
อืม
นั่นเรากินไม่ถึงขวดตี นี่อย่างเลย
อืม <laughs>
ผมดีขึ้นเลย แต่ดีเราก็ต้องบอกเลย
อืม
ไม่ใจเลย
อืม
เออนี่นี่กินไม่ถึงขวดไม่ถึงขวดตีนี่
อืม อืม
ไม่ถึงขวดตี
อืม
ไม่เล่นขี้ฮอกทำจะไม่ยัน
อืม
บอกว่าให้กันให้ ถึงว่าบับตรงนี้ก็ยังชัวไปเลยวางไปเลว
อืม
นี่ว่าบับจริงๆว่าเจอจามเลย บ่จามนี่จะทำไม่ได้นี่ไม่ต้องบีบไม่ต้องหนวดได้ทิ้งนี่ให้ไปได้เลยทางนี้
โอ้ เออ
ให้ไปได้เลย
<laughs>
ให้ไปได้เลย นั่นเลย
อืม
ฮัลโหลไฮแล้วก็จะล้อเลยวันนั้น
อืมเป็นโดอานัดแรงด้วยวันนั้น
มันโดอานักที่บอกว่าเจ็บละทุชั่ว
เรา ก็ช่วยกัน
เออเพื่อนเจ็บยกจะตายเลยมันเล็กเดียวตามออกไปเดินเดินหันอยู่กันเลย
ช่วยโดอากัน เออที่นาเตือนวันนั้นเนาะโอ้เราคนละเรื่องกันเลย
เออว่าเดิน เดินหันนี่เดินว่าให้ไอ้ไอ้บางครั้งพาไปโรงพยาบาลเลยเลยเอ็กซ์ตร้าดีเลย บอกปากกูเอ็กซ์ตร้าดีดีเลยทำรือนั้นนั่นตามบางครั้งเลยกูแยกความปากกูเอ็กซ์ตร้าดีดีกูจะพี่ตายเลยนี่กูว่า
อืม อืม อืม
นั่นแหละพอเจอเดียวบางครั้งโทษเยอะ เออมาเดินเลยวันนั้นเออธุระเราเราก็บางครั้งด้วยไม่ใช่ว่าคิดว่าเยียวยานี่นี่น้อง
โอ้เรื่องเรื่องเออจ้าจ้าจ้า มาที่วันนั้น
เออแต่พอมาถึงก็จะไม่จะไม่อะไรทำ
วันนั้นเตือนก็ยังไม่รู้ที่ มันเลย
นั่น
วันนั้นเตือนก็ยังไม่รู้จักที่อย่างนี้ซึ่งบ้านเราแก่ๆนี่ยังไล่คนเลยแต่ไม่รู้
มันไม่ใช่เราจักที่ มันไม่ใช่ร้อนรู้ที่
ซึ่งเราพอดีพอโควิดมาเราก็ไม่ค่อยมั่วก้อยเลยก็
มาเต็มได้เชื่อแต่ว่าหนังนี่นี่หนังก็ตอนต้องไงหนังเรานี่ แต่ว่าปันเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าก้าวนวลจะไม่ได้จึงไงนี่แหละยกขึ้นไม่รอแต่มารำมูอือนี่อือ
เออ เออ <laughs>
อืมมาเยอะต่ำ
เออว่าแต่จะใจแล้วแต่ก็ว่าแกเดินไปเลยเออปันนี้เลยกัน
เออ นั่นน่ะมาเยอะต่ำแต่จริงว่าจะตายนี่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 ตรงกลางไปเลย
เออ อืมอืมอืม